สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้ว วันนี้วันอาทิตย์เนาะ พอดีเลย มาถ่ายคลิปเปิดการขาย BMW อีกหนึ่ง คันที่น่าสนใจนะ นอกจากคุณจะได้ พี่ใหญ่ ในวงการใบพัดสีฟ้าเป็นสกูตเตอร์นะ big scooter พิกัด 650 cc นะครับ ก็ใหญ่ที่สุดในตระกูลสกูตเตอร์ของ BMW ณ ขณะนี้นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2014 นะครับ สีน้ำตาลนะครับ วิ่งไม่เยอะนะ วิ่งประมาณ 32,000 กิโล นี่ รถปี 14 วิ่ง 32,000 กิโลเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าตัวนี้เป็นตัว GT นะครับ แน่นอนนะ รหัส GT ก็ชิวไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เป็นรถทัวริงที่นั่งสบายนะครับ เพราะว่าเบาะเขาเนี่ย นุ่ม แล้วก็มีพนักพิงหลังที่โอบรับเอว นะครับ ของคนขับได้อย่างดี คนซ้อนนี่ก็เบาะนั่ง หนานุ่มขนาดใหญ่นะครับ นี่เบาะเดิมนะตะเข็บเดิมยังสวยอยู่เลยนะครับตะเข็บเดิมยังสวยเลย เบาะเดิมหนังเดิม นะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแหลกท้ายของ BMW แล้วก็ตัวกล่องท้ายของ BMW ตรงรุ่นนะครับ นี่เห็นโลโก้เลยนะ ใช้กุญแจดอกเดียวกับรถขันนะครับ นี่ใช้กุญแจดอกเดียวกับรถขันนะ มีพนักพิงให้นะครับ คอนโซลนุ่มๆเหมือนกันนะครับ กล่องสวยงามสีเดียวกับรถนะครับ นี่ประมาณนี้นะ รถสวยยาง เปลี่ยนใหม่ ใช้ไม่เยอะนะครับ เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานแล้วก็วิ่งไม่เยอะนะครับ ยางยังใหม่อยู่นะครับทางด้านหน้าแล้วด้านหลัง ทะเบียนเลขสวยอยู่นะครับ 3กจ19นะครับ โคมไฟหน้าโคมไฟท้ายสวยใสไม่มีแตกร้าวนะครับ นี่ใส่ไฟแต่งไว้ด้วยนะเป็น LED คันนี้ใส่ไฟหลอด LED มานะครับ โช้ควางนอนนะครับ โช้คหน้านุ่มนวลแน่นอนนะครับ BMW เนี่ยเขาเด่นเรื่องช่วงล่างกับระบบเบรกอยู่แล้วนะครับ ดิสหน้าเป็นดิสเบรกคู่พร้อมระบบ ABS นะครับ ล้อทำเป็นสีทองนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้รถสวยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ นี่ก็ของแต่งก็จะมีตัวกล่องท้ายแหลกท้ายนะครับ แล้วก็ตัวบาร์ยึดอุปกรณ์ของ Motowolf นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีที่ยึดโทรศัพท์มือถือให้นะครับ แล้วก็มีหัวบอลอยู่ตรงปั๊มเบรกบนซ้ายนะครับ ไว้สำหรับยึดกล้องหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับยางเป็น Battlax SC2 นะครับ ท่อเป็น Yoshimura นะครับ นี่แล้วก็มีจุกเติมลมนะครับ แบบงอติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นะครับ คือรถพร้อมใช้อ่ะ ไม่ต้องไป service อะไรละ แล้วคันนี้ผมบอกให้เลยว่า เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำให้ใหม่ทั้งชุดแล้ว นะครับ คือซีลปั๊มน้ำของ BMW เนี่ย ใครที่ซีลปั๊มน้ำรั่วเนี่ย ผมบอกให้เลยว่า คุณมาทำที่ร้านได้นะที่ผมนะ เพราะว่าเวลาคุณไปเบิกอะไหล่ซีลปั๊มน้ำเล็กๆเนี่ยทาง BMW เนี่ยเขาไม่ขายนะเขาขายทั้งชุดทั้งฝาเลยนะครับ ราคาเนี่ยผมเช็คมาเนี่ย10,000กว่าบาทนะ ฟังแล้วตกใจเหมือนกัน คือเข้าใจแหละเขาอยากจะขายอะไหล่นะ บางทีอะไหล่ชิ้นเล็กๆเนี่ยเขาไม่ขาย แล้วก็ไปเทียบเนี่ยเทียบยากด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีเบอร์ตรงนะครับ BMW เนี่ยแม้กระทั่งซีลโช้คเนี่ยยังไม่ได้เป็นเบอร์ที่สามารถจะเทียบในท้องตลาดได้นะครับ เพราะว่าเบอร์เขาเนี่ยมันจะมีลงท้ายต่อด้วยทับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีจุดของเขาไปอีกนะครับ หายากอะไรเข้าใจแหละเขาต้องการผลิต รถแล้วก็เพื่อต้องการขายอะไรของเขาไม่ให้มันเทียบในท้องตลาดได้นั่นเองนะครับ ชุดซีลปั๊มน้ำเนี่ยผมเบิกของใหม่ให้นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วใช้งานยาวๆ แล้วถ้าเกิดใครอยากจะซีลปั๊มน้ำรั่วอยากจะซื้อผมมีชุดคิดขายนะ เป็นชุดซีลปั๊มน้ำพร้อมแกนพร้อมใบพัดนะครับ ในราคาที่ย่อมเยานะครับ หลักพันบาทนะครับ แล้วก็คันนี้ของเหลวใหม่นะครับ หัวเทียนเปลี่ยนใหม่2หัวเรียบร้อยแล้วนะครับ สายพานเปลี่ยนไปตอน 20,000 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ 32,000 กิโล เพราะฉะนั้นสายพานก็ยังไม่ถึงระยะที่ต้องเปลี่ยนนะครับ คันนี้ราคาดีด้วยนะครับ ราคา 159,000 บาทเท่านั้นกับ BMW 650 GT นะครับนี่ผมบอกให้เลยว่าคันนี้สวยนะครับ ภาษีเต็มไม่ขาดนะครับ 69 เลยปีหน้านะครับ ตัวพื้นยางสวยพลาสติกคอนโซลด้านใดสีดำเดิมนะครับ ยังดำเงาอยู่นะครับนี่ นะครับ ปลายแฮนด์สวยนะมีปลายแฮนด์ผมพ่นสีมาให้ เพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันชอบ ลอกอะสีลอกแล้วจะมีสนิมนี่ พ่นให้ใหม่ละชิวไฟฟ้าทำงานได้ปกตินะครับนี่แล้วก็เก๊เก็บของด้านหน้าซ้ายขวานะครับนี่เก็บของได้เยอะข้างในมีช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ เติมน้ำมันตรงนี้นะครับ น้ำมันก็เปิดตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวกันนะ มีมือเดียวนี่ลำบากโอเค เปิดได้ละนะครับ น้ำมันเติมตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ใต้เบาะนะครับนี่ ก็เปิดได้เลย ปุ๊บโอเคโช้คทำงานได้ปกตินะครับ โช้คเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องกลัวงับหัวนะ เปิดกว้างๆเลยนะครับ รถปี 14 ในเล่มนะครับ ในเล่มเนี่ยน่าจะไม่ผิดประมาณ 2 เจ้าของนะครับ มือแรกไฟแนนซ์นะครับ นี่ทะเบียนนี้ตั้งแต่กำเนิดเลยนะ3กจ19นะครับ แล้วก็เครื่องมือติดรถอยู่ครบ ไฟส่องสว่างใต้เบาะติดปกตินะครับนี่ ข้างในบุพรมมาอย่างดีเลยของ BMW นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ นี่รถสวย คันนี้สวย ตัวกล่องหลังเนี่ยใช้กุญแจดอกเดียวกับรถเปิดนะครับ ล็อกไว้เปล่าไม่ได้ล็อก โอเคนี่ประมาณนี้นะ กว้าง ใส่หมวกเต็มใบได้อีกใบหนึ่งและกันน้ำ 100% แล้วถ้าเกิดอยากจะปลดออกก็เอากุญแจมาขัน แล้วก็ยกกล่องตัวนี้ เข้าห้องได้เลยเมื่อถึงจุดที่หมายนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่า มาดูเลขไมล์กันครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก 32,091 กิโลนี่ไมล์แท้ๆนะ ไฟ ABS มันต้องติดนะครับ ติดกระพริบนะ ถ้าคันไหนติดค้างเนี่ยแสดงว่ามันเสีย ติดกระพริบความเร็วเกิน 8-10 ระดับเองนะครับ นี่ครับ ชิวหน้าเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ตัว BMW เนี่ยมันจะขึ้นลงช้าหน่อยนะ มันจะไม่ได้ขึ้นลงไวเหมือนกับพวกเบิร์กแมนหรือว่า T-Max นะ เพราะว่าพวกนั้นใช้สายพาน นะครับ ตัวนี้ใช้มอเตอร์มันก็จะช้าหน่อยประมาณนี้ อันนี้มีช่องลม สำหรับเปิดปิดได้นะครับ ให้ลมมันเข้า flow เข้ามาหาเรานะครับ ตอนนี้ไฟเครื่องหมายตกใจมันขึ้นแล้วขึ้นคำว่า lamp นี่ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่า เจ้าของเขาใส่หลอดไฟ เบรก นะครับ เนี่ย เป็นสีนี้นะ เพราะฉะนั้น ตัว BMW เนี่ย เขาจะ sensitive เรื่องของอะไรเรื่องของ ระบบไฟนะหลอดไฟอ่ะ คือไฟท้ายขาดหลอดไฟ แม้กระทั่งหลอดไฟเนี่ย หลอดไฟสองป้ายขาดมันก็ขึ้นโชว์ที่ไมค์อย่างที่ผมแจ้งไปนะมันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจแล้วก็มีคำว่า lamp ก็คือเกี่ยวกับระบบไฟนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้มันหายไปก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนหลอดไฟอันนี้เป็นหลอดธรรมดานะไม่ใช่เป็น LED นะเพราะว่าพอใส่หลอด LED เนี่ยค่ามันเพี้ยนนิดหนึ่งพอมันเพี้ยนปุ๊บมันก็จะแสดงโชว์นะครับประมาณนี้คันนี้ไฟหน้าใส่หลอด LED แล้วเดี๋ยวสตาร์ทอีกทีนึง อันนี้เป็นไฟหน้าเป็น LED แล้วนะครับทั้งไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงนะครับนี่ สวยไฟขอทางมา ไฟขอทางเป็น LED ทั้งหมดนะครับนี่ สว่างสวยงามแน่นอนนะครับ ซีลโช้คสวยไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ท่อตัวนี้ไม่ดังมากนะครับ เร่งมากไม่ได้ traction control ทำงาน นะครับประมาณนี้นะขออนุญาตดับเครื่องก่อนเห็นเหม็นควัน นะครับนี่ ราคาดีมากอ่ะ 159,000 บาทกับราคารถใหม่เนี่ย 560,000 บาทนะเพื่อนๆคันนี้เกินครึ่งล้านนะบอกให้ว่ารถใหม่ตอนนั้นเกินครึ่งล้านนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับในราคา 159,000 บาทผมมี2คันนะผมมีสีแดงที่อยู่ด้านในนี้อีก1คันนะครับก็คันนั้นก็แต่งเหมือนกันแต่คันนั้นขายแพงกว่าเพราะต้นทุนมาแพงกว่านั่นเองคันนี้ขายถูกได้หน่อยเพราะว่าต้นทุนก็ถูกลงเราก็ขายถูกลงนะ <laughs> แล้วก็คุ้มอยู่เพราะว่าท่อกับกล่องไอ้ กล่องเนี่ยกับพร้อมแหลกเนี่ยก็ 30,000 กว่านะแพงอยู่เหมือนกันนะครับเบอร์ของแท้เลย BMW แล้วก็ใช้กุญแจดอกเดียวกับรถขันล็อกกล่องได้เลยไม่ต้องพกกุญแจหลายดอกนะใช้แค่ดอกเดียวและตัวชุดซีลปั๊มน้ำเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้อีกยาวๆยางก็เปลี่ยนแล้วนะครับทะเบียนเลขสวยด้วยนะครับสนใจติดต่อได้ที่ 0834414111 นะครับ สำหรับ BMW คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับใครเครดิตดีเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สีนี่ต้องบอกว่าเงาครับ นี่เห็นหน้าเลย นะครับ โลโก้สวยนะครับ ใหม่ๆนะครับ สวยๆสีเงาเป็นสีออกน้ำตาลนะเป็นสีน้ำตาลนะครับรถสวยสีสวยนะครับพร้อมใช้งานนะครับมาอัปเดตรถที่ร้านกันดีกว่า นี่ Honda Monkey นะครับตัว60 ปีรถใหม่0โลนะครับยังไม่ได้วิ่งเลยคันนี้นะครับ Honda Fusion หรือ Helix 250 นะครับGoldwing 1,800นะครับมี2คันเลยนะครับ Goldwing นะครับ Benelli 500นะครับแล้วก็ Skywave 250 นี่โผล่หัวมานี่ไม่อะไรนะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปคันต่อไป นะครับมาทางนี้ก็จะเป็นSkywave 650 นะครับมีหลายคัน T-Max เนี่ยรถประมาณนี้อยู่นะ Goldwing นี่ขายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ลูกค้ามารับรถนะครับแล้วก็มี Spider Can-Am เข้ามาใหม่นะครับตัวคันนี้เป็น Limited นะครับรถใหม่ราคา 1,800,000 นะครับประมาณ 1,700,000 กว่าบาทนะครับรถใหม่คันนี้ก็รถใหม่นำเข้ามา ได้ท่อ Akrapovic ตรงรุ่นมาเลยนะครับนี่ For Can-Am นะครับเป็นรุ่น Spider F3 Limited นะครับนี่มีกล่องท้ายมีเครื่องเสียงลำโพงหน้าลำโพงหลังขับดีมากเครื่องยนต์ 1,300 กว่าซีซีนะครับนี่คันนี้ก็ เดี๋ยวช่วงนี้ขอขับเล่นก่อนเพิ่งได้มากำลังเห่อนะครับนี่รถไฟฟ้าก็มีนะครับแล้วก็ ในรถผมเอง มาทางนี้ก็นี่ครับสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับจริงๆมีคันแอมเข้ามาอีกคันหนึ่งแต่ว่าคันนี้ เก็บรายละเอียดยังไม่ทันเสร็จลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนี่ครับ เพิ่งจะพ่นสีกันตกนี้ให้ใหม่มันจะได้สวยๆเนาะ นะครับแล้วก็ถ้อยเสียปัดเงาใหม่สวยเลยนะครับรถสวยพร้อมใช้คันนี้วิ่งน้อยด้วย 6,000 เท่านั้นเองนะครับ คือถือว่าเป็นคันที่วิ่งน้อยมากเหมือนกันนะนี่ 6,409 ไมล์นะครับวัดเป็นไมล์ คันนี้ติดจองแล้วลูกค้าที่ชลบุรีนะครับเดี๋ยวนัดรับรถอีกทีหนึ่ง นะครับคันนี้ก็เดี๋ยวรอซ่อมเรือนไมล์นะครับซ่อมเรือนไมล์อยู่นะครับเรือนไมล์มันด่าง แล้วก็ลูกค้าสั่งเปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอส่งไปเชียงใหม่นะครับโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ